รถมันรถ รับหมายในรถหรือยังครับ
ส่งรูปด้วยนะครับ
ไม่ผมเห็นเมื่อสองวันที่แล้วผมยังเจออยู่เลยเนี่ยมันนั่งขายของอยู่หน้าร้านเนี่ย
ใช่เหรอ
แล้วก็ไอ้
เราเราผิดเราก็ต้องรับ ถูกไหม เราลูกผู้ชายไม่ได้ กลับตัวกลับใจแล้วออกมาไม่ได้ทำอยู่
จะได้รู้ว่า
เนี่ยก็ส่ง ยังไม่มีภาพมุมกว้างเลย